ทีนี้นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า สถานีวิทยุกองทัพภาคที่สี่ ค่ายเสนานรงค์หาดใหญ่เช้าวันศุกร์สิ้นเดือนวันนี้เรายังคงจัดรายการสดในชั่วโมงนี้ท่ามกลางความวิตกกังวลของอ่าตัวเองนะคะ อาจจะรู้สึก เห็นภาพข่าวต่างๆ รวมถึงประกาศต่างๆที่ออกมาในช่วงนี้ทั้งจากจังหวัดสงขลาเอง หรือในพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้พร้อมที่จะนำคนฟังเข้าสู่ช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้ โซไซตี้ เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกัน ข่าวแรกเลยนะคะ แน่นอนที่สุดต้องเป็นข่าวของจังหวัดเรานะคะ จังหวัดสงขลาขณะนี้สถานการณ์อุทกภัยในจังหวัดสงขลายังคงวิกฤต มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบทั้ง สิบหก อำเภอ ได้รับผลกระทบไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบ ตำบล เจ็ดร้อยห้า หมู่บ้าน สามสิบเก้า ชุมชน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้า ราย จำนวนนี้มีผู้อพยพจำนวน ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน สองพันสามสิบสี่ ราย และที่สำคัญมีผู้เสียชีวิต สอง ราย ได้รับบาดเจ็บ สาม รายค่ะ ขณะนี้หลายพื้นที่ของจังหวัดยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับน้ำทะเลหนุน ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ สำหรับการช่วยการมอบความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสงขลานั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติเป็นการด่วน แจกจ่ายอาหารจำนวนกว่า สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสอง กล่องน้ำดื่ม สามหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ขวด มีถุงยังชีพ ยาเวชภัณฑ์ แล้วก็ยังมีให้การช่วยเหลือด้านอุปกรณ์เครื่องมือเรือ เก้าสิบสาม ลำนะคะ เครื่องสูบน้ำ หกสิบห้า เครื่อง แล้วก็มีกระสอบทราย รวมถึงนะคะยังได้มีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำในพื้นที่น้ำท่วมอีกด้วย ขณะนี้สถานการณ์การติดตามและประเมินสถานการณ์ยังคงมีฝนตก เพราะฉะนั้นส่งผลให้แหล่งเก็บน้ำลำคลองมีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ส่งผลต่อให้พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังอยู่ในเวลานี้ปริมาณน้ำก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ ในสถานการณ์ช่วงนี้ยังคงมีปริมาณฝนอย่างต่อเนื่องนะคะ ยังไงส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ทุกๆคนด้วยค่ะ เรามาถึงข่าวที่สองนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย วาตภัย และดินถล่ม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยผู้ที่ได้รับนะคะ ความเดือดร้อนสามารถแจ้งเหตุฉุกเฉินผู้ประสบภัยและต้องการความช่วยเหลือได้นะคะ รวมถึงในเขตพื้นที่เทศบาลนครหาดใหญ่ติดต่อนะคะ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ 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 ค่ะปิดท้ายนะคะสำหรับ Indie Society เช้าวันนี้ค่ะ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน พร้อมให้บริการจุดจอดรถช่วงสถานการณ์อุทกภัยสำหรับประชาชนในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และพื้นที่ใกล้เคียง สามารถจอดได้ฟรีที่บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สามแยกกองบิน ห้าสิบหก ทางไปสนามบินหาดใหญ่ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลที่เราเลือกมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ทักทายคนที่ชมไลฟ์ทางเพจ Indy เอฟ เอ็ม ในเช้าวันนี้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง สามห้องนอน สามห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบ ห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียงสามหลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
ฝากข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงอินดี้โซไซตี้ติดต่ออินดี้ทีม ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่